สวัสดีค่ะ วันนี้ทรายมีเรื่องเล่าเกี่ยวเรื่องของหมวกกันน็อคช่วยชีวิตได้ รู้ไหมคะว่าหมวกกันน็อคสามารถช่วยชีวิตได้ลดจากความบาดเจ็บของศีรษะได้ 72% แล้วยังลดความเสียชีวิตได้ถึง 39% กรณีที่ใช้ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วย save ค่ารักษาพยาบาล ช่วยให้คนที่บ้านไม่ต้องลาพักร้อนหรือว่าลามาดูแลพวกเราป่วย หรือที่สำคัญคือป้องกันไม่ให้ศีรษะของเรากระแทก พื้นถนน อุปกรณ์ที่จะมาช่วยเราได้นั่นคือหมวกกันน็อคค่ะ แล้วก็ต้องเป็นแบบเต็มใบ เพราะสามารถครอบคลุมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งเราเองก็ต้องเลือกหมวกกันน็อคค่ะ ที่มีแผ่นกันลมนะคะ ป้องกันพวกแมลงหรือว่าแสงจ้านะคะ เลือกหมวกที่มีมอกหมวกที่มีสีสันที่มองเห็นได้ชัดเจน และที่สำคัญหมวกกันน็อคมีอายุใช้งานเพียง 3 ปี หรือหากหมวกมีการตกหล่นหรือว่ามีการถูกกระแทกแล้วก็ต้องมีการพิจารณาเปลี่ยนแปลงหมวกใหม่นะคะ เพื่อให้มีความสามารถในการป้องกันศีรษะของเราค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ